สวัสดีครับเช้านี้มาพบกันแบบแดดๆเลย <coughs> ก็6 โมงกว่าๆนะครับ โอเค แบ่งปันกันวันนี้ตั้งชื่อเรื่องว่า <coughs> ความตั้งใจ ที่ให้อภัยได้นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดมันเน้นเรื่องความตั้งใจ แต่ในระหว่างเดียวกันมันก็มีคำต่อท้ายว่าให้อภัยได้ แน่นอนการให้อภัยก็คือเหมือนกับว่า เรามีความตั้งใจแล้วเรายังทำไม่สำเร็จนะครับ แต่เราก็ไม่หยุดที่จะ ยังคงตั้งใจอยู่ ยังไงผมก็เชื่อนะ ถ้าคนเรามีความตั้งใจเนี่ยแม้มันจะล้มลุกคลุกคลานทำไม่ได้ตอนนี้ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ซึ่งมันก็คงกำหนด กฎเกณฑ์กะไม่ได้ว่ามันจะเมื่อไหร่ถึงสำเร็จ แต่อย่างน้อยถ้ามีความตั้งใจเนี่ยมันก็เหมือนเราเดินไม่หยุด นะถึงเราไม่ได้ตีตั๋วขึ้นเครื่องบินรถไฟ รถไฮเปอร์คาร์ไป แต่เราก็ยังเดินเดินไปเรื่อยๆเดินไม่หยุด จากจุด A ไปจุด B แม้เวลาการเดินทางมันจะไม่เท่ากัน เร็วไม่เท่ากัน เร็วไม่เหมือนกัน แต่ ผมก็มั่นใจว่ามันจะถึง นะครับ อาจจะช้าหน่อย นานหน่อย ที่สำคัญคือเราไม่รู้ว่าบางทีเรา ไม่เห็นปลายทางเลยว่ามันอยู่ อีกนานแค่ไหน ผมคิดว่าบางทีมันก็เป็นเสน่ห์ตรงนี้นะไอความสำเร็จหรือความตั้งใจที่เราทำทำทำแล้วก็ทำ แล้วมันก็พลาดแล้วมันก็ตั้งใจใหม่ แล้วทำไปเรื่อยๆ ผม ถ้าเรามองในอีกมุมนึงอ่ะมันก็สนุกกับการเดินทาง เหมือนกับที่ฟังมาเมื่อวานนี้เรื่องเกี่ยวกับการปีนเขา จากใครสักคนที่ว่ามันเหมือนกับ เรา ปีนเขา ปีนขึ้นไปจนถึงสุดแล้วก็จบ แล้วเราก็คิดใหม่ว่าเราจะไปปีนเขาไหนใหม่ คิดอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนมันถามว่าดีไหมมันก็ดีนะมันก็เหมือนกับความตั้งใจที่ไม่สิ้นสุดแต่มันอีกในหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าความต้องการ มันไม่มีขีดจำกัด แต่มันจะดีแค่ไหนถ้าระหว่างทางที่เราไปเขาลูกนี้เรารู้ว่านั่นคือปลายทางแต่เรารู้ตลอดว่าระหว่างเดินทางเนี่ยมันจะสนุก มันจะตื่นเต้นมันจะยากมันจะสบายมันจะวิวดีมันจะนู่นนี่นั่น แล้วพอเราก็เพลินไปกับมันเพลินไปกับมันนานหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่พอไปถึงแล้วเราก็ภูมิใจอีกสารเซโรโทนินมันก็หลั่ง เราก็ happy ในระหว่างทางสารเอนโดรฟินมันก็หลั่ง มันก็ happy หรือสิ้นสุดการเดินทางครั้งนี้โดพามีนมันก็หลั่งเราได้รับรางวัลอะไรมากมายจากสิ่งที่เราทำไปแล้วเราก็เดินทางต่อไป แค่อยากจะบอกว่าไอ้ความตั้งใจตรงนี้อยากให้ทุกคนมีแล้วก็มีต่อไปผมก็ยังมีไปเรื่อยๆนะ แม้บางอย่างที่ตั้งใจไว้มันจะยังไม่สำเร็จ นะฮะ แล้วเราก็จะทำต่อ เหมือนเคยมองย้อนกลับไปว่าเรื่องยากๆบางเรื่องที่เราคิดว่าเฮ้ยชาตินี้เราเคยคิดว่าชาตินี้เราจะทำได้ไหม พอมองย้อนกลับไปเอ้าในที่สุดเราก็ทำได้ทั้งๆที่บางทีเราไปคิดว่าโอ้มันคงไม่ได้หรอกมันคงมีเงื่อนไขนู่นนู่นนี่นั่น นั่นแหละ คือประสบการณ์ที่เขาใช้คำว่าประสบการณ์ ก็คือเราจะเห็นเลยถ้าเรามองย้อนกลับไปแล้วก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็ชมตัวเองว่าเฮ้ยบางอย่างที่เราคิดว่ามันอาจจะไม่มีโอกาสทำได้เราก็ทำได้มาแล้ว เช่นเดียวกันวันนี้เราก็คงจะทำแล้วก็ทำต่อไปในสิ่งที่ เราตั้งใจเราลองมาจำลองเล็กๆดูว่าสมมติว่าเรามีความตั้งใจอะไรอย่างเช่นตั้งใจจะตื่นเช้ามาออกกำลังกายนะ แล้วเราก็ทำไม่ได้สักที จากวันเป็นอาทิตย์จากอาทิตย์เป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเราก็นู่นนี่นั่น แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะติดนั่นติดนี่แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณไม่คิด ที่จะเลิกความตั้งใจ ผมคิดว่าคุณจะ หาช่องทางในการตื่นเช้ามาออกกำลังกายได้ เช่นเดียวกับการลดอาหารลดน้ำหนักอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณปล่อยปละไปบอกว่าเฮ้ยกินกินไปก่อนมันทรมานเหลือเกินการลด อะไรอย่างเงี้ยเลือกกินสิ ออกกำลังกายสิคือลดอาหารลดน้ำหนักแล้วคุณก็ล้มเลิกแล้วคุณก็เอาใหม่แล้วคุณก็ล้มเลิก ขอให้คุณไม่หยุดเอาใหม่ ล้มเลิกได้แต่คุณทำต่อผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันก็จะได้เช่นกัน นี่แหละคือชีวิต แต่ละคนแต่ละวันที่ผ่านไปอย่าล้มเลิกอย่างเช่นการประหยัดอย่างเช่นพวกเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่แอลกอฮอลิกพวกช้อปปิ้งแบบติดลิซึมอะไรอย่างเงี้ยพวกช้อปปิ้งตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มรู้ว่าเฮ้ยมันสิ้นเปลืองหรือมันอะไรก็แล้วแต่คุณต้องหยุดคุณต้องฝึกที่จะหยุดวันนี้อาจจะหยุดได้สักอาทิตย์หยุดสักเดือน ต่อไปอาจจะหยุดได้เป็นปีหรือเคยชินกับการไม่ช้อปปิ้งหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นนิสัยไม่ดีเราต้องฝึกที่จะหยุดมัน แล้วก็ทบทวน ต่อให้พลาดไปยังไงเราก็ทำใหม่แล้วเราก็ให้อภัยตัวเอง น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับ การที่ทำอะไรยากๆแล้วเราไม่เลิกที่จะทำฟ้าสวยนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับวันนี้ที่อยากจะแชร์แล้วเราก็มาตั้งใจอย่าล้มเลิกและเลิกล้มเดินต่อไปด้วยกันครับ